Jack ’n Jill ผู้นำผลิตภัณฑ์ขนมขบเคี้ยว ภายใต้การดำเนินงานของบริษัท URC ประเทศไทย นำโดยนายฐานันท์ สุวรรณรักษ์ รองประธานและผู้จัดการทั่วไปประเทศไทย ลาวและกัมพูชา บริษัท UR ประเทศไทยจำกัด เดินหน้าจัดงานฉลองครบรอบ 30 ปีอย่างยิ่งใหญ่ Jack ’n Jill 30 Fun Years ชีวิตมันสนุก งานนี้เต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งความสนุกจัดเต็มทุกโมเมนต์แบบ Life is Fun ตามสโลแกนของ Jack ’n Jill พร้อมชวน 2 หนุ่มสุดฮอต กลัฟ คณาวุฒิ ไตรพิพัฒนพงษ์ในฐานะพรีเซนเตอร์แบรนด์ฟันโอ และนนน กรภัทร เกิดพันธ์ในฐานะพรีเซนเตอร์แบรนด์ทิวลี่ร่วมสร้างสีสันส่งพลังความสนุกแบบ unlimit
อ๋อครับก็เนื่องจากว่าปีนี้เป็นปีพิเศษของ Jack and Jill ครบรอบ 30 ปีนะครับเราก็เลยอยากที่จะมาโปรโมทกิจกรรมดีๆนะครับซึ่งก็มีหลายอย่างไม่ว่าจะเป็น ตัวสินค้าใหม่นะครับที่เราได้มานำเสนอรวมถึงกิจกรรมการตลาดนะครับผ่านทั้งแบรนด์ไม่ว่าจะเป็น Fun-O หรือว่า Tilly นะครับแล้วก็มีอีกหลายอย่างนะครับมากมายนะครับในวันนี้ก็คือว่าเราจะยึดนะครับอันแรกที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องของคุณภาพของสินค้านะครับเราจะต้องมีคุณภาพที่ดีเยี่ยมนะครับเราถึงได้รางวัล FDA มาหรือว่าอย.มา 3 ปีซ้อนนะครับอันที่ 2 ก็คือว่าสินค้าเราเนี่ยจะต้องเข้าถึงผู้บริโภคนะครับแล้วก็ตอบโจทย์ผู้บริโภคนะครับเพราะว่าเราเนี่ยอยู่คู่กับสังคมไทยคือผู้บริโภคต้องการอะไรเนี่ยทาง Jack and Jill จะนำมาเสนอนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินค้าหรือว่า รูปแบบของการตลาดต่างๆนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการรับผิดชอบในแง่ของสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ sustainability ซึ่งเราต้องการที่จะ ช่วยนะครับในแง่ของการลดการใช้คาร์บอนให้น้อยที่สุดนะครับหรือว่าการทำ แผงโซล่าซึ่งเราก็ไปติดตามโรงเรียนต่างๆในชุมชนนะครับเพราะว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนนะครับก็แน่ๆก็คือว่าปีนี้เป็นเนื่องจากว่าเป็นปีพิเศษเนี่ยเรามีสินค้าที่ออกมาใหม่เยอะมากนะครับบางตัวเป็นสินค้าที่เราเคยออกมาแล้วในอดีตเราก็เอากลับมานะครับโดยเฉพาะตัวฟันโอ6 บาทแล้วก็ตัวทิวลี่2ชิ้น2 บาทนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเรายังมีแคมเปญต่างๆอีกมากมายนะครับในแต่ละแบรนด์ซึ่งก็ขอให้ติดตามต่อไปแล้วกันนะครับ
ดีใจมากเลยครับผมเพราะว่าทาง Fun-O เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่แบบเราคุ้นเคยกันมานานแล้วด้วยครับผมก็ดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทาง Fun-O ครับผม
อย่างเราเนี่ยชอบรสชาติของฟันโอเนี่ยชอบรสชาติไหนมากที่สุดเลยอยากให้แนะนำหน่อยได้ไหมคะ
เอาเป็นถ้าเอาแบบที่คิดว่าคนทั่วไปน่าจะชอบด้วยเอาเป็นรสช็อกโกแลตเลยแล้วกันครับผมคิดว่าน่าจะเป็นรสที่สามารถทานได้กับทุกๆอย่างด้วยคิดว่าทุกคนน่าจะชอบกันครับน่ารักดีครับผมก็ขอบคุณทาง Fun-O มากเลยครับผมที่ให้โอกาสผมได้มาทำหน้าที่ตรงนี้ด้วยครับได้ครับผมก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอให้ Jack and Jill นะครับผมอยู่คู่กับคนไทยไปนานๆนะครับผมเป็นแบรนด์ขนมที่เป็นบิสกิตอันดับหนึ่งนี้ตลอดไปเลยนะครับผมแล้วก็ความพิเศษสำหรับครบรอบ 30 ปีนะครับผมก็ตอนนี้ทาง Fun-O นะครับผมก็ได้เอาแคมเปญนะครับ1ซอง6ชิ้นกลับมาแล้วก็ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับไปติดตามแคมเปญนี้กันด้วยนะครับผม
ครับรู้สึกดีใจมากๆครับเรียกว่าเรากินมาตั้งแต่เด็กแล้วด้วยครับผมแล้ววันหนึ่งเราได้เป็นพรีเซนเตอร์เราก็รู้สึกว่าเออเหมือน ความฝันวัยเด็กบางอย่างได้ถูก complete ครับ
อย่างเห็นบอกว่าเราได้มีการร้องเพลงประกอบใน TVC ด้วย
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจครับสนุกมากๆครับผมแล้วก็ตอนอัดอะไรหลายๆอย่างตอนรวมถึงตอนถ่าย TVC เนี่ยก็รู้สึกว่าสนุกมากๆครับก็ฝากทุกคนไปดูโฆษณาตัวทิวลี่ด้วยครับ
ที่เราเป็นพรีเซนเตอร์
ถ้าตัวผมเองนะครับจะชอบรสช็อกโกแลตครับรส original เลยที่แบบว่าที่ชอบกินสุดๆเลย แต่ก็ทิวลี่ก็ออก product ใหม่มาด้วยนะครับผมก็เป็น ทิวลี่ Twin Jumbo Fruity นะครับก็เผื่อใครยังไม่เคยลองก็ฝากไปลองด้วยก็อย่างที่ได้พูดไปนะครับว่าแคมเปญ2ชิ้น 2 บาทเนี่ยอร่อยฟิน2ชิ้น 2 บาทได้กลับมาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมไปติดตามกันนะครับแล้วก็ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง Facebook ของทิวลี่เลยครับ
โอเคค่ะ